สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการวางผ้า การวางแพท ลงผ้าค่ะ ตัวนี้ก็คือ อย่างเงี้ย กรณีอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือแขน เหมือนยุพาจะเคยลงแล้วอะค่ะ ก็คือตัวนี้ตัวแขน มันจะมีเครื่องหมายตัวเนี้ยค่ะ ช่างแพทเทิร์นเขาจะใช้เครื่องหมายตัวเนี้ย ขีดลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ขีดลงมาอย่างนี้ เส้นตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่า อ่า แนวเส้นแนวผ้า หรือว่าอะไรสักอย่างแหละ เราไม่รู้หรอก เราไม่ใช่ช่างแพท แต่เวลาวางผ้าเราจะวางตามเนี้ย คือเส้นเนี้ยให้มันขนาน ให้มันไปทางเดียวกันกับริมผ้าค่ะ เนี่ยอันนี้สมมติว่าริมผ้า เนี่ย อันนี้ อันนี้คือริมผ้าใช่ไหมคะ ริมผ้าก็คือเส้นเนี้ย มันต้องไปต้องไปทางเดียวกันเนี้ย เด็กใหม่จะวางไม่ค่อยเป็น บางคนไปเรียนแพทมาแต่ก็ยังวางผ้าไม่เป็น ก็จะเล่าให้ฟังก็คือ เนี่ย นี่คือแขนแพทแขนนะคะ เราก็จะวางตามแนวผ้าแบบนี้ค่ะ ยกเว้นใครที่อยากได้ลายขวาง อันนี้คือลายตรงค่ะ เนี่ยเส้นเนี้ยคือเส้นเส้นลายผ้าก็คือ เส้นเนี้ยต้องขนานกับริมผ้าค่ะ นี่คือริมผ้าใช่ไหม อ่า นี่คือริมผ้า ทีนี้เส้นนี้ มันจะมันจะไปทางอย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้ วางแบบนี้ไม่ได้ค่ะ วางแบบนี้จะได้ผ้าลายขวางค่ะ อ่า ต้องวางแบบนี้ตามเส้น ต้องดูเส้นค่ะ เส้นแพทที่เขาวาดให้เรา บางแพทบางตัวเขาอาจจะลืมวาด นี่เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้อย่างเช่น อย่างเช่น อย่างผ้ากระเป๋า อันเนี้ยคือตัดผ้ากระเป๋า ตรงนี้จะเป็นทวิตใช่ไหมคะ ถ้ามันมีเส้นเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ เขาเขียนว่า คูณสอง คูณสองแปลว่าตัดสองชิ้น อ่า อย่างนี้ก็คือเป็นบล็อกกระเป๋า เป็นผ้ากระเป๋า ผ้ากระเป๋าก็จะมีเส้นแบบนี้ ถ้ามีเส้นแบบนี้เราก็วางตามแนวนี้ค่ะ เราต้องวางตามแนวนี้ค่ะ ถ้าเป็นผ้าลักษณะผ้าที่เป็นลายริ้ว อย่างตรงเนี้ยเป็นลายริ้ว ขนชิ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นลายริ้ว เป็นเส้นยาวๆเนี่ยเขาเรียกลายริ้ว นี่ลายใช่ไหม ถ้าเขาวาดมาแบบนี้เหมือนกับแขนเลยค่ะ เราก็ต้องวางตามแนวนี้ค่ะ ก็คือเส้นเนี้ยมันต้องไปทางเดียวกับริมผ้าค่ะ นี่ริมผ้ามันต้องมาแบบนี้นะคะ นี่ต้องตัดลายนี้ค่ะ อ่า เราต้องสังเกตดู ทีนี้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยที่คาดหลังเสื้อช็อป เสื้อกาวอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นทรงนี้ เราก็ต้องดูเส้นนี้เป็นหลักค่ะ ดูเส้นนี้ เส้นนี้มันก็จะยาวมาทางนี้ แล้วก็ต้องวางตามแนวเส้นนี้ ก็คือวางแนวนี้ค่ะ นี่ต้องวางแนวนี้ นี่มันต้องขนานกับริมกับอ่ากับนี่ขนานกับริมผ้า อ่า มันจะสังเกตง่ายๆ เราสังเกตได้ว่าริมผ้าทางไหน เส้นจะเส้นยาวอย่างนี้นะคะ เนี่ย ไอ้ที่วางอันนี้ ทีนี้ตรงนี้ก็เป็นผ้าปากกระเป๋าเนี่ย เขาก็จะวางเส้นลายนี้ อ่า เป็นผ้าต่อปากกระเป๋านะก็วางอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องวางตามเส้นนี้ เนี่ย หรือไม่เราก็ต้องเวลาตัดงานก็ต้องดูตามตัวอย่างค่ะ อันนี้ก็คือปก อันนี้คือปกฮาวาย ปกฮาวาย ก็จะมีเส้นแบบนี้ค่ะ นี่ลักษณะ อันนี้ใช้เป็นสันทบก็คือ เขียนแบบนี้แปลว่าหนึ่งชิ้นค่ะ คูณหนึ่งแปลว่าหนึ่งชิ้น เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ คูณหนึ่งก็คือหนึ่งชิ้น ถ้าลักษณะนี้ก็คือคูณสองก็คือสองชิ้น เราจะเขียนไว้แบบนี้ เราต้องรู้จักค่ะ อันนี้คือปกเสื้อกาวที่เป็นแบบสันทบ เขาวาเขาวาดมาเส้นนี้ปุ๊บ เราก็วางแนวนี้ค่ะ เราก็ต้องวางแนวนี้ค่ะ วางวางแนวตามเส้นเลย เส้นนี้ก็คือต้องขนานกับริมผ้าเหมือนกัน อ่า เข้าใจนะคะ อ่า จะไม่ลงยาวๆ เดี๋ยว ขี้เกียจดูกัน ทีนี้ก็มาดูอย่างชิ้นหลัง อ่า อย่างชิ้นนี้มีชิ้นใหญ่หน่อยก็คือชิ้นหลัง ชิ้นหลังเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นเสื้อช็อป เสื้อช็อป เสื้อกาวอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะเป็นชิ้นหลังอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้คือเส้นตรง ก็ไปวางแนวเดียวกันเลย แนวนี้เลยค่ะ เส้นนี้ก็คืออาศัยริมผ้าใช่ไหม แต่ทีนี้เวลาวางแพทอะค่ะ บางคนอาจจะวางประหยัดผ้าหรือยังไงก็ช่าง แต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นเส้นตรงค่ะ เส้นตรงเราก็ต้องเอาเนี่ยเป็นหลักค่ะ อันนี้ตรง อันนี้ตรง เราก็ต้องวางให้มันตรงค่ะ อ่า วางให้มันตรง วางให้มันตรง แต่ตะเข็บข้างมันไม่ได้ตรงนะ ตะเข็บข้างพวกนี้ก็คือมันจะมีเอวค่ะ มีเอว มีสะโพกบานออกใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยเขา อันนี้คือชิ้นหลังนะ ไม่ใช่ชิ้นหน้า ก็คือตรงเนี้ยกลาง กลางหลัง ก็คือเขาต้องการเส้นนี้ตรง อ่ะ เราก็ต้องวาด เขาต้องวางอย่างเงี้ย อ่ะ สมมติว่าตรงใช่ไหมคะ ถ้าเราวางไม่เป็นเราก็ต้องอาศัยริมผ้าค่ะ นี่ นี่ อาศัยริมผ้าก็คือนี่เลย อาศัยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ ริมผ้านี่ตัดทิ้งนะ ไม่เอาค่ะ เวลาตัดงานเนี่ยอย่าประหยัดผ้า อย่าประหยัดผ้าด้วยการเก็บ เก็บริมผ้ามันใช้งานไม่ได้ ตัดไปแล้วสเปคเราจะขาดเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเย็บเขาจะเย็บให้พ้นรอยค่ะ พอเย็บให้พ้นรอย ถ้าเขา ถ้าเกิดเราเอาริมผ้าเนี่ย เอาไปเขาก็ตัดทิ้งค่ะ ไม่ตัดทิ้งเขาก็เย็บทิ้งค่ะ ถ้าเราเย็บเอาหมดเลยมันเป็นรูเห็นไหมคะ มันเป็นรู มันใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องทิ้งค่ะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ ถ้า ถ้าเราเสียดายแค่นี้ปุ๊บ ถ้าเราเอาใช่ไหม เราอาจจะได้ทิ้งทั้งชิ้นใหญ่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องไม่เสียดาย ต้องตัดทิ้งค่ะ อ่ะ ถ้าเราวางไม่เป็น เรา เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันตรงยังไง เราก็ใช้ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้คือเส้นตรงให้มันขนานกับริมอย่างนี้เลยค่ะ ปึ๊บ ตรงนั้นตรงตะเข็บข้างนี้ มันจะบานออกก็ช่างมัน อันนี้เราเอาไว้เย็บ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นลายเส้นเงี้ย อ่า เราจะเอาแนวนี้เป็นแนวตรงค่ะ อ่า เข้าใจนะคะ โอ้ย มีเสียงชี้ ไม่ ส่วนอันนี้ อันนี้ชิ้นหน้าค่ะ อันนี้ชิ้นหน้าก็ อ่า มีเส้นเหมือนกัน แล้วก็มาแนวเดียวกันเลยค่ะ แนวนี้ค่ะ ส่วนสาบตรงนี้ค่ะ สาบตรงนี้ ริมตรงนี้เราไม่เอาค่ะ เราไม่เอา เราตัดทิ้งนะคะ อ่า ประหยัดผ้าแค่ไหนก็ต้องตัดค่ะ มันไม่มีประโยชน์ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ขีบพวกนี้ค่ะ มันสำคัญค่ะ เวลาช่างเย็บเขาเย็บไปเขาจะอาศัยขีบพวกนี้ มันจะทำให้สเปคเราเหลือค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เวลาตัดงานก็ต้องขีบตามนี้เลยค่ะ เนี่ย เส้นนี้ อ่า จากทีนี้สาบความ ความกว้างของสาบอะค่ะ ความกว้างของสาบตรงนี้อยู่ที่สามนิ้วครึ่งค่ะ แต่บางแพทเขาก็อยากประหยัดผ้าเขาก็เอาที่สามนิ้ว พอเอาที่สามนิ้วมันมีปัญหาค่ะ เนี่ย สมมติว่านี่เป็นตัวเสื้อนะคะ เดี๋ยวพับให้ดู โอ้ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะพับอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ย สามนิ้วครึ่ง ถ้าเอาสามนิ้วเวลาเราเย็บมาตรงเนี้ยค่ะ เวลาเขาเข้าคออะค่ะ เข้าคอแล้วเวลาเราพลิกคอลงอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันจะโผล่ออกมาเลย มันอยู่ใกล้ตรง ชี้ โอ้เสียงชี้ อ่ะ มัน มัน มันจะใกล้เกินไปเวลาเราเข้าปกอะค่ะ เวลาเข้าปกตรงเนี้ยมันจะมินมิน มันจะมินมิน มันจะมินมิน เวลาเราแบะคออย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันจะโผล่เลย เพราะฉะนั้นความกว้างสามตรงเนี้ย สาม สามนิ้วครึ่งจะ จะพอดีค่ะ เวลาเราเข้าปกเข้าอะไรตรงเนี้ยมันจะห่างหน่อย เวลาแบะ แบะคอมาอย่างเงี้ยมันจะโอเคค่ะ อ๋อ ขอโทษทีค่ะ ชิเห่า สดมากเลย ไม่มีตัดต่อเลย